ว้าย ยายกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่ก่อนนะ
แม่มาเที่ยวที่เซรามิกค่ะ อันนี้จะเป็นชามจำลองนะคะ เป็นลูกชิ้นจำลองกับก๋วยเตี๋ยวจำลองนะคะ ของแม่ ของจุ อย่าไปเลย
ย่า น้องบอสดูเนี่ย บอส
โอ้ เส้นปลอมนะ เส้นปลอม เหมือนแต๊แล้วเนาะ
เส้นเล็กลูกชิ้นล้วน เดี๋ยวเอาลูกชิ้นก่อนนะบด
หั้น
บ่ค่อยไหว
ยกแป๊ะเหรอ หัวยายฮะ โว้ <laughs> ยายพามากินที่ไหนเหรอ ลำปางเหรอ
ลำปางลูกชิ้นใหญ่ ว้าว ว้าว
แม่เนาะ มีเอาสีเดียว เออ สะสมสีไปละ หั่นไก่ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เออ กะเอา ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ไก่ เดี๋ยวเราจะไประบายสีไก่ด้านในกัน ไปกันเถอะ ตามไประบายสีไก่ด้านใน
<laughs>
แม่มีหมูด้วย
โอ้
มีหมู มี แม่เข้ามาใกล้ๆ มีอย่างอะ แมวเหรอ ไก่นี่ไง เออ ไก่นี่ไง ปลา อันนี้ไก่ ไก่น้อย
ไก่ ระบายสีไก่ ระบายไก่ดีกว่า
ไก่น้อยเท่าไหร่คะ
ราคาตามป้ายเลยเจ้า 40 บาทค่ะ ตุ๊กตาสัตว์เล็กอยู่ที่ 40 บาทเจ้า
เออ ออมสินใช่ไหม
ค่ะ สีอะคริลิก ระบายเสร็จแล้วรับกลับได้เลยค่ะ
โอเค บ๊ายบาย เนี่ย เออ <laughs> ย่ากับเบลแข่งกั๋น <laughs> ย่ากับเบลแข่งกั๋นแล้ว ย่าถอดเกิบแล้ว
เดี๋ยวเก้าอี้ให้ย่าก่อน
นะ สวัสดีเจ้า วันนี้แม่กับย่าปามาแอ่วพระธาตุลำปางหลวงค่ะ บ๊ายบาย งามขนาดเลย หัน ปะ เข้ามาแอ่วปะ เข้าไปแอ่วไหว้พระ ย่าหันไปหาแม่ ย่าเสียวฮะ <laughs> ย่าสู้สู้ น้องกับเบลรอที่นั่น
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
บ๊ายบายเหรอ บ๊ายบาย ย่า บ๊ายบาย นี่เบลมันทำน่ากินมาก
อบ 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 ก่อนดูก่อน อบ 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 อบ
ม้ามีสีน้ำตาล ดูสิ
ที่ศาลหลักเมืองอะ นั่นก็พระประจ๋ำทิศเหนือครับ
อ๋อ
เนี่ยก็คือก็มาทางนั้น เขาไปแอ่วมิวเซียมเขา
เดี๋ยว เนาะ มาเยอะ
ๆ มิวเซียมงาม เออ นี่เนี่ย ลุงอยากจอดตรงเนี้ย จอดตรงนี้ได้เหรอ
เดี๋ยวก็เดินมาไปส่งสู่จุดหมายก่อน
อ๋อ จอดตรงเนี้ยเลย ย่าไปไหน
ไปเจอย่าก่อน
นี่เหรอม้า
ว้าว
บ๊ายบาย
เยอะๆ เลย เดี๋ยวที่ลุงมาจอดนี่มันน้ำหมด
บ๊ายบาย
โอ้ มาเยอะแล้วลุงเนาะ
มาทักทายกั๋นน้องพ่อกลัว นี่เหรอ มิวเซียมมีนี่บ่ได้เนาะ
มิวเซียม
เปิงอะลุงว่ามีนี่บ่ได้
เออ
เดินออกมาก็อยู่ซ้ายมือ
โอ้ย โอ้ย ละ เอาละ เอาละ มา ช่วยๆ มา
หัน ย่าไปไหนล่ะ
ลุงเดี๋ยวเอาย่ามาส่งหื้อนี่กำเนอะ
เออ
เอาย่ามาส่งหื้อกำ ย่ามาบ่ได้ดอกปวดแข้ง
แม่น
ย่าเตียวไก๋บ่ได้
เออ เดี๋ยวลุงเอามาส่งหื้อ
มาจอดแหละ
เออ
เออ เปิ้นจะไปส่ง เปิ้นไปส่งทางเข้ามิวเซียม
ลุง อันนี้ใผน่ะ
โอ้
ยืนหา
เลเหรอคะ
ไอ้ ร.5 ครับ
อ๋อ อันนี้ ร.5 ป่ะแม่ ตุ๊จ้า ตุ๊จ้าเหรอ
เดี๋ยวลงนี่สองคน เดี๋ยวไปตวยเอาย่ามา อ๋อ
อ่า โอเค
ตุ๊จ้าอะ น้องไปตวยเอาย่าป่ะ
น้องเบลจะไป
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า มาแอ่วลำปางค่ะ
ย่ามาแอ่ววัดหยัง
วัดพระธาตุลำปางหลวงค่ะ
กะ เดี๋ยวย่าจะลองเดินขึ้นขั้นไดเนาะ
ค่ะ
มาอี้บ่ได้ฮะ 30 ขั้นบ่ถึง
ค่ะ
33 ก่อน
33 ปะ ดูน้องเบลค่ะ
เอาเมี่ยงคำสมุนไพรจ้า
น้องเบล แม่ บ๊ายบาย แม่พาเดินขึ้นวัดค่ะ เบล บ๊ายบายแล้ว ไป
ไปย่าก่อนมาเนอะ ไปได้อยู่
ย่าถ่ายตรงนี้เหรอ เนี่ย ย่า
เดินข้างๆ กับแม่
แม่บ๊ายบายเหรอ งามตรงเนี้ย หันไปแล้วหัน ย่า เอาเลย สวัสดีเจ้าแหละ
เอาเลย เอาเลย
สวัสดีเจ้า มาแม่พันธาตุลำปางค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปแอ่วตางในปะ
ไปแอ่วลำตางในค่ะ
ปะ ไปงับไอ้เบลก่อน
แล้วลูกเอากล้องมาแม่ไหนเนาะ
นี่ เข้าใจ แม่กลับอีกก็พอละ